สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพิมพ์ก็มีนะคะ เทคนิคดีๆสำหรับการผ่าหัวบอนสีนะคะ ภายใน สิบห้า วันนะคะ แทงยอดรากเดินดีมากนะคะ รากเดินดีมากขอย้ำนะคะ ไม่เชื่อลองมาดูข้างกล่องกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่รากโผล่ออกมาขนาดนี้เลย นี่นี่นี่นะคะ เป็นแบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะ <coughs> ลองไปดูข้างในกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรแทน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 นี่ ว้าวนะคะ ว้าวครูพิมพ์ว้าวคนอื่นว้าวหรือเปล่าเนาะนี่เห็นไหมคะ อ่าแทงต้นขึ้นมาแล้วนะคะ นี่แทงต้นขึ้นมาแล้วนี่นี่ค่ะโผล่มาแล้ว นี่ค่ะ โอ้เยอะเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่าหลายต้นเลย นี่ค่ะหลายต้นเลยนะคะ แล้วก็รากเดินดีมากเลยนะคะ รากเดินดีมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะถามว่าเอ๊ะครูพิมพ์ใช้อะไรในการอบนะในการอบอันนี้เป็น ดินเหนียวผสมกับแกลบดำนะคะ ดินเหนียวผสมกับแกลบดำนะคะ เวลาที่เอ่อเรา เราเราเราอบนะคะ เวลาเราอบเราก็จะ ใช้ดินเหนียวกับแกลบดำที่หมาดๆนะคะหมาดๆมาผสมกันนะคะ แล้วเสร็จแล้วครูพิมพ์ก็ใช้วิธีการเอ่อผ่าโดยที่ไม่ได้ล้างอะไรออกเลยนะคะ ไม่ได้ล้างเอ่อ เขาเรียกอะไรไม่ได้ล้างดินให้สะอาดหรืออะไรยังไง แต่ว่าไปไปเขย่าน้ำนะคะ ให้รากมันให้ดินมันออกจากรากนะ โดยที่ไม่ติดขี้โคลนเยอะเกินไป แล้วครูพิมพ์ก็ผ่าทั้งๆที่มีรากนะคะโดยไม่ได้ตัดรากออกเลยนะคะผ่าผ่าไม่ผ่าวะ ผ่าทั้งๆที่เขามีรากนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วก็เอา <coughs> นำเขาวางในแนวนะในแนวส่วนที่เป็นปล่อยให้รากเขาแผ่ออกไปนะคะ นี่นะทีนี้เขามีรากนะคะเขาก็จะช่วยในการ ดูดหาเขาเรียกว่าอะไรหาอาหารไปเลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงหน่อของเขาได้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นผลชัดเจนนะคะเนี่ยส่วนที่มีรากติดนะคะ ส่วนที่มีรากติดเขาก็จะโตได้เร็วนะคะ ไม่เชื่อลองดูนะคะ นี่ครูพิมพ์ดึงให้ดูเลย นี่นะคะ นี่ครูพิมพ์ดึงให้ดูเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะ อ่ะอันนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นชิ้นนะคะที่มีรากติดนะคะ มีรากติดนะคะ อันนี้ด้วยก็ลองดูได้เลยค่ะ นี่ นี่ครูพิมพ์ผ่าชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้นะคะมีรากมาด้วยเห็นไหมคะ รากเก่าเขาก็จะเน่าไปแต่ว่าตัวรากใหม่เขาก็จะขึ้นมาเอ่อ แทนนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นเอ่อบอนนางไหมนะคะอ่าไหนลองดูตัวนี้ อ่า นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รากยาวเฟ้ยเลย อ่า ครูพิมพ์ฝังไปทั้งรากเลยค่ะ นี่นะคะ ซึ่งรากเก่าก็เน่าไป แต่ว่าอย่างน้อยก่อนที่เขาจะเน่าอะค่ะ มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ช่วยในการหาอาหารของเขาได้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยรากใหม่นะคะ แถมมีเขี้ยวมาด้วยนะคะ ยาวขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ ภายใน สิบห้า วันนะคะ สิบห้า วันนะคะ อันนี้ครูพิมพ์ก็บันทึกไว้ สิบห้า วัน นี่ น่าจะ สิบห้า วันเนี่ย วัน สิบเจ็ด กันยาเนาะ สิบเจ็ด กันยา ถึงวันที่ สามสิบ กันยาก็ สิบสาม วัน สิบสี่ สิบห้า พอดีแหละ วันนี้วันที่ สาม ตุลานะคะ นี่นะคะ เห็นผลได้ดีมากนะคะ ตัวอื่นนะคะ ตัวอื่น เอ่อ ลองดูอันนี้ นี่ อ่า โอเคนะคะ เอ๊บ นี่ อันนี้ก็แทงเขี้ยวมาละนะคะ แต่รากเก่าก็ยัง เอ่อ ยังไม่งอกนะคะ แต่เขี้ยวมาละนะ โอเคนะคะ ก็ถ้ายังไงคลิปนี้มีประโยชน์ ครูพิมพ์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับครูพิมพ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ